เป็นรุ่นใหม่เครื่องยนต์ดีเซลตัวใหม่นะครับ รุ่นนี้ทนมากและประหยัดมากครับ เบาะหนังแท้สีน้ำตาลปรับไฟฟ้าครับ เบาะสวยมากๆ นี่ครับ สภาพภายในด้านหลังครับกว้างมากนะฮะ นั่งสะดวกสบาย BM 320D Limousine ปี 2020 คันนี้เลขไมล์100,000เป็นรุ่นใหม่เครื่องยนต์ดีเซลตัวใหม่นะครับ ราคาวันนี้เพียง 999,000 บาทเท่านั้นครับ มาชมกันครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่เรียบร้อยครับ รุ่นนี้ทนมากและประหยัดมากครับ มาดูโครงสร้างครับ โครงสร้างเดิมๆสวยๆ รถเพิ่งเดินทางเข้ามายังไม่ทันล้างครับ ห้องเครื่องเดิมๆ มาดูด้านหน้าครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์คู่ LED ครับ เซ็นเซอร์มีให้รอบคันครับ ล้อแม็กอลลอย R18 ครับ ยางดอกเต็มๆ ใหม่ๆ ใช้ได้อีกยาวๆ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว LED ครับ ประตู keyless เปิดไปดูภายใน เบาะหนังแท้สีน้ำตาลปรับไฟฟ้าครับ เบาะสวยมากๆ พวงมาลัยมัลติ เลขไมล์100,000ครับ จอ navi วิทยุ front เดิม แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ เบรกมือไฟฟ้า ปุ่ม push start กระจกออโต้ center lock พับข้างเซ็ตเบาะมีครบมาดูที่เบาะด้านหลังต่อเลยครับ นี่ครับสภาพภายในด้านหลังครับกว้างมากนะฮะนั่งสะดวกสบาย ภายในสวยครับเบาะหนังแท้สีน้ำตาลใหม่ ๆ เลยมา ดูที่ด้านท้ายต่อเลยเซ็นเซอร์ครับกล้องมองถอยหลังเปิดท้ายขึ้นมา ดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายครับ อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ อยู่ครบทุกชิ้นเดิมจากโรงงาน ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่เรียบร้อยนะครับ ราคา 999,000 ยังไม่พอ รถคันนี้เรารับประกันหลังการขายซ่อมศูนย์อีก 2 ปี 70,000 โล Panda Speed ศรีนครินทร์